อันนี้ เราต้องดูให้รู้ก่อนนะครับว่าเป็นเกียร์ว่าง AR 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 ประมาณนี้ โอ้ นี่มันรถไอ้เต้าเฟิร์สรถไอ้เต้าเฟิร์ส นี่รถเต้าเฟิร์สจะคล้ายๆกับ รถชนหลังนะรถหลังชน นี่มาดูคันนี้ ทำไมถึงมาช้ากันแท้ เออ รถติดด้วย ทุกคนกลับบ้านกันก่อนหลายคันเลยอ่ะ ขออนุญาตเด้อ ขอสตาร์ทฟังเสียงหน่อยเด้อ เฮ้ย ท่อแบบนี้ป่ะ เออ โอ้ เออ ทรงสวยดี นี่650กระป๋อง เฮ้ยกุญแจแสดงว่าห่วงรถคันนี้ ห่วงรถคนไม่ห่วงรถเขาจะทิ้งกุญแจไว้ นี่ แบบนี้คนไม่ห่วงรถ ได้อยู่ ได้อยู่